สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็ คลิปนี้เป็นตอนที่สองนะครับ กับการซ่อม Power Supply ยี่ห้อ Riden นะฮะ รุ่น อาร์ ดี หกศูนย์หนึ่งแปด นะครับ อาการที่เสียก็คือ ภาคจ่ายไฟเลี้ยงช็อต นะครับทำให้ ไอ ซี ไดเกตกับ MOSFET ช็อต นะครับ ไฟ ไฟ in ไฟ output ออกเท่ากับไฟ input นะฮะ ในส่วนของตอนแรกนะครับที่แนะนำแนวทางป้องกัน แนวทางซ่อมและป้องกันกันไปนะฮะคลิปนี้ผมจะมา ก็จะมา ตัดลายปริ้นในส่วนนี้นะครับที่แนะนำไปในตอนแรกว่าจะตัดลายปริ้นออกแล้วก็เอา ฟิวส์หนึ่งแอมป์มาใส่นะครับแล้วก็เปลี่ยน MOSFET นะครับอันนี้เป็นลายปริ้นด้านล่างนะครับ ก็จะมี MOSFET อยู่สองตัวนะครับมันจะมีฝั่งบวกและฝั่งลบนะฮะทำงาน สลับกันนะครับ MOSFET เป็นเบอร์ เอส วาย สามสองหนึ่งศูนย์นะครับ ตัวนี้สเปคอยู่ที่หนึ่งร้อยโวลต์หนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์ นะครับจริงๆแล้วผมสั่งอีกเบอร์หนึ่งมานะฮะเบอร์ เอส วาย สามสองหนึ่งห้า ก็สเปคทนกระแสเท่ากันก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์แต่ว่าทนโวลต์ได้เยอะกว่าตัวนั้นทนได้หนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ อ่าตอนเนี้ยนะครับ MOSFET ตัวเนี้ยมันช็อตนะครับส่วนตัวนี้ไม่ได้ช็อต อ่า MOSFET ใน ฝั่งบวกนะครับตัวนี้เป็นฝั่งฝั่งทางบวกนะฮะสวิตช์ ทางบวกอันนี้สวิตช์ทางลบนะครับ ตอนนี้ตัวนี้ช็อตทำให้ไฟ Input เนี่ยทะลุออกไปที่ Output นะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของ อตัวหน้าบอร์ดหน้ากันนิดนึงนะฮะว่ามันมีอะไรบ้างนี่นะครับอันนี้บอร์ดหน้านะครับ ก็จะมีตัว ซี พี ยู นะครับตัว controller นะครับแล้วก็อุปกรณ์พวก ไอ ซี อีก หลายตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการ control ในส่วนของหน่วยความจำเกี่ยวกับตัว นาฬิกานะฮะต้องใช้ไฟเลี้ยงใช้แบตเตอรี่สามโวลต์เลี้ยงนะครับ ตัวบอร์ดหน้าก็จะมีเท่านี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดลายปริ้นนะครับจะใช้คัตเตอร์ค่อยๆกรีดมัน ให้มันให้มันขาดออกจากกันนะครับลายปริ้นในส่วนนี้นะฮะมัน มันต่อถึงกันอยู่นะครับ นะครับแต่คงจะต้อง จริงๆมันตัดได้ไม่ยากนะครับแต่ผมไม่อยากให้มัน มันมันเยินนะฮะเดี๋ยวจะค่อยๆตัดมันออกนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับก็ ตัดลายปริ้นออกเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาฟิวส์หนึ่งแอมป์ใส่เข้าไป ตรงนี้นะฮะ นะครับใส่ฟิวส์เพื่อเป็นระบบป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อในกรณีที่ IC XL เจ็ดศูนย์หนึ่งห้า มันช็อต นะครับถ้า IC มันช็อตอีก ฟิวส์ตัวนี้จะเป็นระบบป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะฮะ IC ช็อตฟิวส์ก็จะขาดทันทีนะครับก็ไม่ก่อให้เกิด ความเสียหายบานปลายนะครับ เดี๋ยวผมบัดกรีมันก่อนนะฮะ ไม่รู้จะบัดกรีได้หรือเปล่าเพราะว่ามันจุดบัดกรี ตัวฟิวส์มันทับเต็มพอดีเลยนะฮะ ครับ ติดตั้งฟิวส์เข้าไปแล้วนะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเป็นฟิวส์ขนาดหนึ่งแอมป์นะครับก็บัดกรีได้พอดิบพอดีนะฮะ นะครับฟิวส์ตัวนี้ก็เป็นระบบป้องกัน IC ในภาค buck converter ช็อตนะครับเมื่อมันช็อตเนี่ยฟิวส์ก็จะขาดทันทีนะฮะ ฟิวส์มีขนาดหนึ่งแอมป์นะครับ ติดตั้งฟิวส์เสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไป ก็เดี๋ยว จะเปลี่ยน MOSFET นะครับสองตัวนี้ นะครับ เอช วาย สามสองหนึ่งศูนย์นะครับจะเปลี่ยนเป็น เอช วาย สามสองหนึ่งห้า นะครับ เมื่อเปลี่ยน MOSFET เสร็จเรียบร้อย ก็ไม่รู้ว่าจะใช้งานได้หรือเปล่านะฮะต้องเปลี่ยน ไอ ซี นะครับใส่ ไอ ซี อ่า ไอ ซี ไดเกตนะฮะ ไอ ซี ขับ มอสเฟต เข้าไปนะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจว่า เมื่อเปลี่ยนอุปกรณ์ ที่มันเสียเนี่ยเท่าที่ตรวจพบเนี่ย นะครับ เปลี่ยนแล้วมันจะกลับมาใช้งานได้หรือเปล่านะก็ไม่รู้ว่ามีส่วนอื่น มันเสียหาย อยู่ส่วนไหนอีกหรือเปล่านะครับ ถ้า ซ่อมไม่สำเร็จนะครับ ถ้าซ่อมไม่สำเร็จ ก็ต้องสั่งตัวใหม่มาใช้งานนะ ต้องสั่งตัวใหม่มาใช้งานเพราะว่า power supply ตัวเนี้ย ใช้งานได้ควบคุม งานซ่อม ทุกอย่างนะฮะควบคุมงานซ่อมได้ทุกอย่างนะครับ เมื่อ ใช้งานแล้วไม่มีไม่ได้แล้วนะฮะงานนี้ ซ่อมไม่ได้ก็ต้องซื้อตัวใหม่นะครับจริงๆผมกะว่าจะสั่ง ตัวใหม่ มาเลยนะครับคือจะสั่งตัวใหม่ มามาเลยแล้วก็ ตัวนี้ถ้าซ่อมได้ก็จะใช้ตัวนี้ถ้าซ่อมไม่ได้ก็จะใช้ตัวใหม่ นะครับแต่ว่าคิดไปคิดมาเดี๋ยว รอซ่อมก่อนดีกว่านะครับ รอซ่อมก่อนดีกว่าเดี๋ยวงบงบประมาณมันเอาไว้ใช้อย่างอื่นก่อนนะ เดี๋ยวลองซ่อมดูก่อน ได้ไม่ได้ยังไงค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับแต่ว่าขาดไม่ได้แล้วนะฮะ Power Supply เนี่ยตัว Riden อาร์ ดี หกศูนย์หนึ่งแปด นี่เป็นของจำเป็นสำหรับช่างเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยน MOSFET คู่นี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง ครับอันนี้เป็น MOSFET นะครับ เบอร์ เอช วาย สามสองหนึ่งห้า นะครับที่ จะใส่เข้าไปแทนเบอร์เดิมที่เป็นเบอร์ เอช วาย สามสองหนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นเบอร์ สามสองหนึ่งห้า นะครับ ส่วนอันนี้ของเดิมนะฮะเป็นเบอร์ เอช วาย สามสองหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็สเปค เบอร์ เอช วาย สามสองหนึ่งห้า สเปค การทนแรงดันจะสูงกว่า เอช วาย สามสองหนึ่งศูนย์ นะครับแต่ว่าการทนกระแสนั้นเท่ากันนะฮะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์ เนี่ยนะครับเพราะว่าเราใช้แรงดัน ค่อนข้างสูงนะฮะบางทีอยู่ที่แรงดัน Input อยู่ที่ หกสิบห้า โวลต์นะครับ ก็ควรที่จะใช้ มอสเฟตที่ทนแรงดันได้ เกินเท่าตัวนะฮะ ก็ของเดิมเนี่ยมันทนได้แค่หนึ่งร้อยโวลต์นะครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็นเบอร์ เอช วาย สามสองหนึ่งห้า นะครับที่ทนได้หนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ นะครับเดี๋ยว ก็จะบัดกรีขา มันเข้าไปนะฮะมันจะมีตัวเก็บประจุตัวหนึ่งที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับก็ต้องบัดกรีเข้าไปด้วย ประมาณนี้นะครับ ครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Power MOSFET นะฮะเบอร์ เอช วาย สามสองหนึ่งห้า นะครับในส่วนของบอร์ด power เนี่ยนะฮะ ก็อุปกรณ์ที่เสียนะครับ เปลี่ยนหมดแล้วทุกตัวนะครับยังคงเหลือตัวเดียวที่ อะไรยังเดินทางไม่ถึงนะครับก็คือ ไอ ซี ไดเกตนะครับ ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะฮะ ตัวนี้เป็น ไอ ซี ได ไอ ซี ขับ MOSFET นะครับ ก็สั่งของไปแล้วนะฮะสั่งจากประเทศจีนนะครับตอนนี้ของยังเดินทางมาไม่ถึง นะครับก็ต้องรอก่อน อันนี้เป็นตัวตัวเก่ามันนะครับที่เสียนะฮะ เบอร์ แอล เอ็ม ห้าหนึ่งศูนย์หก นะครับ จริงๆตัวมัน ถามว่ามันเสีย มันเสียเลยไหมมัน มันก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะใช้ได้หมายถึงว่า มันยังสามารถขับ MOSFET ได้แต่ว่าไฟ ไฟมันไม่นิ่งนะครับ ก็คือตอนเรากด on เพื่อให้จ่ายไฟออกมาเนี่ย ไฟที่จ่ายออกมามันสวิงนะสวิงไปสวิงมาไม่นิ่ง นะครับแล้วก็ตัว ไอ ซี เนี่ย จะมีความร้อนสูงมากนะฮะมีการกินกระแสสูงกว่าปกติมีความร้อนนะครับ ก็อันนี้ผม ผมก็คาดว่าตัวมันน่าจะเสียนะ นะครับก็เลยสั่งอะไรไป ส่วน ตัว power supply ในส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับในการทำงานส่วนอื่นผมลองทดสอบดูแล้วก็ ปกติทั้งหมดนะครับ ยกเว้นการจ่ายไฟออกมานะฮะเดี๋ยวก็ต้องรอ ไอ ซี ตัวนี้มาถึงนะครับ แล้วก็ติดตั้งเข้าไป นะครับ แล้วก็ถึงจะทดสอบ ได้ว่า มันจะทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ ในการติดตั้ง ไอ ซี เนี่ยนะครับ คาดว่าจะน่าจะต้องถอด capacitor สองตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่าในตำแหน่งที่จะติดตั้งเข้าไปเนี่ยมันอยู่ในซอกนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะบัดกรีลำบาก การบัดกรี น่าจะยากนะฮะ ก็อาจจะต้อง ถอด คิดว่าต้องถอดแน่นอนสองตัวนี้ถอดออกก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ เป็นตัว hot air นะครับ เป่าติดตั้งแทนการบัดกรีนะฮะ เพราะว่าตัวมันเล็กขามันค่อนข้างที่จะ ใกล้กันคือชิดกันมากนะครับ การบัดกรีก็อาจจะทำให้ตะกั่ว ตะกั่วติด กันทุกขานะฮะ ก็ อาจจะยากหน่อยนึงเพราะว่าค่อนข้างเล็กนะนะฮะ ลองดูนะครับ อันนี้เป็นปลาย tweeter แหลมๆนะฮะ อันนี้ตัว ไอ ซี นะครับ เมื่อเทียบกับตัว MOSFET นะฮะ นี่นะครับ นะครับเบอร์ แอล เอ็ม ห้าหนึ่งศูนย์หก นะครับ สั่งผมสั่งมา สิบตัวนะฮะ มันเป็นล็อตขายล็อตละสิบตัวราคาก็ ไม่ไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงแต่ว่า สินค้าในไทยไม่มีขายก็ต้องสั่งจีนแล้วก็ต้องรอนะครับ ก็เดี๋ยว เราก็ต้องรอกันไปก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะใช้เวลาอีกกี่วันถึงจะมาถึงนะครับ ก็ ผมสั่งจาก สองที่เลยนะครับ ในตอนแรกเนี่ย ค้นหาใน Lazada ใน Shopee แล้วมันไม่มีนะครับ ก็เลย วานให้เพื่อนสมาชิก กดสั่งใน AliExpress นะครับ แต่ว่า AliExpress เนี่ยผมสั่งไปเป็นสิบวันแล้วนะฮะ สถานะสินค้าไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ ไม่มีการส่งด้วย นะครับ แล้วตอนหลังเนี่ยผมลองมาค้นหาดูใหม่ ปรากฏว่า ทั้ง Lazada และ Shopee ก็มีขายนะฮะ ในตอนแรกค้นหาไม่เจอ แต่ว่ามาค้นเจอทีหลังก็เพิ่งเพิ่งสั่งไว้ใหม่ ใช้ ประมาณห้าวันแล้วนะฮะ ใน Shopee สถานะสินค้าก็มี ความเคลื่อนไหวตอนนี้อยู่ที่ด่านศุลกากรประเทศจีนนะครับ ก็ คาดว่าอีกไม่กี่วันนะฮะ อีกไม่กี่วัน น่าจะอีกสักสี่ห้าวันก็น่าจะ เดินทางมาถึงนะครับ แล้วเดี๋ยวมา มาดูกันว่า เปลี่ยน ใส่ ไอ ซี ตัวใหม่นะครับ ไอ ซี ได้เกรดตัวใหม่แล้วมันจะกลับมาใช้งานได้หรือเปล่านะครับ